คืนนี้ คุณเคยอ่านอะไรที่เขียนขึ้นหลังจากเจ้าของตายไปแล้วหรือเปล่า บางครั้ง ความตายอาจไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่เป็นจุดเริ่มต้นของบางอย่างที่เราไม่ควรเข้าไปยุ่ง นี่คือสมุดบันทึกของคนที่ตายไปแล้ว เรื่องราวที่แม้แต่คนตายก็ยังเขียนต่อ และคุณกำลังรับฟังมันอยู่ในช่องคืนนี้มีเรื่องเล่า เรื่องนี้เกิดขึ้นกับผมเมื่อประมาณ หก เดือนก่อน ในตอนที่ผมย้ายไปอยู่บ้านหลังเก่าในจังหวัดเชียงใหม่ บ้านสองชั้นที่ปล่อยเช่ามานาน แต่ไม่มีใครอยู่เกิน สาม เดือนเลย เจ้าของบ้านลดราคาค่าเช่าให้ผมครึ่งหนึ่งทันที ผมควรจะสงสัยใช่ไหม แต่ตอนนั้นผมกำลังหนีจากบางสิ่งในชีวิต เลยไม่ถามอะไรมาก วันแรกที่ผมเข้าไป บ้านดูปกติดี เว้นแต่ว่าในตู้เก็บของใต้บันได มีสมุดปกดำเล่มหนึ่งซ่อนอยู่ ไม่มีชื่อเจ้าของ ไม่มีวันเวลา แค่เปิดหน้าแรกขึ้นมาก็เขียนว่า วันที่หนึ่ง ฉันกลับมาที่นี่อีกแล้ว แม้ไม่อยาก ผมพลิกอ่านหน้าต่อไป วันที่สอง เสียงจากใต้บันไดดังขึ้นอีก เหมือนเมื่อคืน วันที่สาม เขาเริ่มเรียกชื่อฉัน ทั้งที่ฉันไม่เคยบอกใครที่นี่เลย มันเหมือนบันทึกประจำวันของคนที่จิตใจกำลังจมดิ่ง แต่ก็ยังพยายามเขียนอะไรบางอย่าง แต่ที่แปลกคือ วันที่ในสมุดมันเลยวันเสียชีวิตของผู้เช่าคนเก่าไปเกือบสองสัปดาห์ ผมตรวจสอบจากข่าวท้องถิ่น ชื่อของผู้เสียชีวิตตรงกับเจ้าของสมุด เขาตายจากการผูกคอในบ้านหลังนี้ ข้างล่างบันได แต่บันทึกยังเขียนต่ออีกห้าหน้า บรรยายถึงบางสิ่งที่อยู่ในบ้าน เสียงกระซิบในเวลากลางคืน ประตูที่ล็อกเอง เงาที่สะท้อนในกระจกบานเดียวในบ้าน และในหน้าสุดท้ายของสมุดเขาเขียนไว้ว่า ใครก็ตามที่อ่านถึงตรงนี้ อย่าพยายามเขียนต่อ เพราะเมื่อคุณเริ่มเขียน เขาจะรู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน ผมวางสมุดลงและไม่แตะมันอีกเลย แต่คืนนั้นผมได้ยินเสียงจากใต้บันได เสียงเปิดสมุด พลิกทีละหน้า ช้าช้าชัดเจน ทั้งที่ผมไม่ได้อยู่ใกล้มันเลย ตอนนี้ผมไม่กล้าเปิดตู้เก็บของนั้นอีก แต่ทุกคืนเสียงนั้นยังคงดังอยู่ และผมเริ่มฝันว่ามีมือหนึ่งกำลังเขียนอะไรบางอย่างอยู่ในความมืด เขียนไปเรื่อยๆ เขียนแทนผมในสมุดของเขาที่ตอนนี้มันอาจไม่ใช่ของเขาอีกต่อไป นี่คือสมุดบันทึกของคนที่ตายไปแล้ว และบางทีอาจยังมีบางหน้าที่ยังเขียนไม่จบ ถ้าคุณชอบเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องคืนนี้มีเรื่องเล่าด้วยนะครับ เพราะยังมีอีกหลายเรื่องที่รอให้คุณฟังในความเงียบของค่ำคืนนี้ ฝันดีหรืออาจไม่ก็ได้นะ